ผมให้ท่านดูวัดเขตนาบุญญาราม ดูครับ วัดเขตนาบุญญาราม เป็นวัดที่มี จีนกับไทยผสมกันนะครับดูครับ เห็นไหมแปลกดีนะครับ มันแปลกดีอ่ะ มีทั้งจีนกับไทยภาษาจีนภาษาไทย และนี่สถาปัตย์จีนนะครับ และนี่ก็ มีทั้ง ลายไทยด้วยนะครับดู แล้วข้างหน้าก็มีคน มีเฝ้าอยู่นะครับเป็น แบบจีน พิธีบูชาดาวนพเคราะห์ 22-28 กุมภาพันธ์ 67 วัดเขตนาบุญญารามจันทบุรีนะครับ ดูครับข้างในก็เป็น พระนะครับ ให้ท่านดูว่า นี่ มี แปลกดีนะครับดู อันนี้ เทียนโหเซียบ่อ นี่ก็อะไรนะครับ ชัยสิงเอียเจ้าแม่กวนอิม และนี่ก็เป็นพระพุทธรูปนะครับ เรียกว่าผสมผสานกันนะครับ ว่าสังกัจจาย เจ้าพ่อกวนอูไทยสวยเอียเนี่ยดู นี่ข้างในก็เป็นพระพุทธรูป สถาปัตย์รวมกันเลยครับท่านดูครับ ก็แปลกดีนะครับที่แหลมสิงห์แห่งนี้เนี่ยที่อำเภอ เมืองจันทบุรีนะครับ อย่าลืมนะครับมาเที่ยวกันก็เป็นวัดที่ อัศจรรย์ดี น่าท่องเที่ยวนะครับ นี่ครับ วัดเขตนาบุญญาราม จันทบุรี ข้างนอกก็มี เทพยดาฟ้าดินเป็นหงส์นะครับ โอเคนะครับมีโอกาสมา ท่องเที่ยวกัน ที่แห่งนี้โอเค สุดยอดเลยครับ